เพราะมิจฉาทิฏฐิจึงเป็นปลาติดอวน ภิกขุทั้งหลาย สมณพราหมณ์ทั้งหลายเหล่าใดเหล่าหนึ่ง ที่บัญญัติทิฏฐิปารภปุพพันตขันธ์บ้าง ปารภอปรันตขันธ์บ้าง ปารภทั้งปุพพันตะและอปรันตขันธ์บ้าง ล้วนแต่เป็นผู้มีปุพพันตาปรันตานุทิฏฐิ ปารภขันธ์ทั้งที่เป็นปุพพันตะและอปรันตะดังนี้แล้ว กล่าวบัญญัติทิฏฐิอันเป็นอธิมุตติบทมีอย่างต่างๆกันเป็นอเนก สมณพราหมณ์ทั้งหลายเหล่านั้นทั้งหมดถูกกระทำแล้วให้ตกอยู่ภายในแห่งข่าย ด้วยวัตถุทั้งหลายหกสิบสองประการเหล่านั้นเอง เมื่อโงหัวอยู่ที่เดียวก็โงหัวอยู่ในข่ายนั้น เมื่อเที่ยวโงหัวอยู่ในที่ทั่วๆไปก็โงหัวอยู่ในข่ายนั้น ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนชาวประมงและลูกมือของชาวประมงผู้เชี่ยวชาญ ได้ล้อมแหล่งน้ำน้อยไว้ด้วยอวนตาถี่ เมื่อเป็นอย่างนี้สัตว์มีชีวิตทั้งหลายเป็นอันมากเหล่าหนึ่งเหล่าใดในแหล่งน้ำนี้ สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นแม้ทั้งหมด ชื่อว่าถูกกระทำไว้แล้วในภายในแห่งอวน เมื่อผุดอยู่ที่เดียวก็ผุดอยู่ในอวนนั้น เมื่อเที่ยวผุดอยู่ในที่ทั่วๆไป ก็ยังคงผุดอยู่ในอวนนั้นนั่นเองนี้ฉันใด ภิกขุทั้งหลาย ข้อนี้ก็ฉันนั้นกล่าวคือสมณพราหมณ์ทั้งหลายเหล่าใดเหล่าหนึ่ง ที่บัญญัติทิฏฐิปารภปุพพันตขันธ์บ้าง ปารภอปรันตขันธ์บ้าง ปารภทั้งปุพพันตะและอปรันตขันธ์บ้าง ล้วนแต่เป็นผู้มีปุพพันตาปรันตานุทิฏฐิ ปารภขันธ์ทั้งที่เป็นปุพพันตะและอปรันตะดังนี้แล้ว กล่าวบัญญัติทิฏฐิอันเป็นอธิมุตติบทมีอย่างต่างๆกันเป็นอเนก สมณพราหมณ์ทั้งหลายเหล่านั้นทั้งหมดถูกกระทำแล้วให้ตกอยู่ภายในแห่งข่ายด้วยวัตถุทั้งหลายหกสิบสองประการนั้นเอง เมื่อโงหัวอยู่ที่เดียวก็โงหัวอยู่ในข่ายนั้น เมื่อเที่ยวโงหัวอยู่ในที่ทั่วๆไปก็โงหัวอยู่ในข่ายนั้นนั่นเอง